ลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
อวตาร เครื่องประดับที่ใส่ใจทุกรายละเอียด นำเข้าพิธีพุทธาภิเษกทุกชิ้น ดีไซน์สวยทันสมัย match ได้ทุกลุค เข้าได้ทุกโอกาส สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่อวตารไทยแลนด์ได้ทุกช่องทาง
การงานของชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนนี้นะคะ งานเข้าเยอะงานหนักงานรัดตัวค่ะ เนื่องจากว่าจะมีดาวเจ้าเรือนกัมมะนะคะ โคจรเข้ามาทับตัวคุณนะคะ นั่นก็คือดาวอังคารโคจรเข้ามาวันที่สองเมษายนและอยู่ไปจนถึงวันที่สามสิบเมษายนเลยค่ะ พอดาวการงานเข้ามาทับตัวคุณแบบนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้ตัวเองในการทำงานเยอะมากค่ะ งานเข้างานหนักนะคะ แต่ว่าก็คาดหวังได้ในเรื่องการงานค่ะ หรือบางคนนะคะ ต้องมีการสอบแข่งขัน สอบคัดเลือก หรือว่าสอบสัมภาษณ์นะคะ เพื่อที่จะย้ายงานเปลี่ยนงานนะคะ มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จสมหวังได้เช่นเดียวกันค่ะ คนที่ทำงานประจำทำงานออฟฟิศนะคะ อยู่ในจุดที่เจ้านายผู้ใหญ่รักใคร่เมตตาดี แต่ระวังในเรื่องของเพื่อนร่วมงานค่ะ มีเกณฑ์ที่จะถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะ ถูกหักหลัง ถูกเอาไปนินทาลับหลัง ถูกใส่ร้ายป้ายสีนะคะ ทำให้มีโอกาสนะคะ ที่จะมีปากเสียงหรือเล่นสงครามประสาทกันในที่ทำงานค่ะ เพราะเนื่องจากว่าดาวคำพูดการเจรจานะคะ มันก็ไปเจอกันกับดาวคู่ศัตรูเหมือนเดิมเลยนะคะ ทำให้มีโอกาสนะคะ ที่คำพูดของคุณนะคะ หรือคำพูดของเขาเนี่ย มันไม่เข้าหูของคุณก็ได้ คำพูดของคุณไม่เข้าหูเขานะคะ แล้วก็ทำให้มีเรื่องที่มันเคลือบแคลงใจกันนะคะ ไม่อยากที่จะสนทนากันนะคะ แล้วก็อึดอัดกันในที่ทำงานได้ค่ะ คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องคำพูดคำเจรจาให้ดีนะคะ ต้องสงบปากสงบคำให้ดีเลยในช่วงเดือนเมษายนค่ะ แต่สำหรับใครนะคะที่ต้องมีการดีลงานธุรกิจติดต่อประสานงานนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จสมหวังเป็นไปด้วยดีค่ะ เพราะว่าดาวคำพูดการเจรจาของคุณเนี่ยแม้มันจะไปเจอดาวคู่ศัตรูก็จริงนะคะ แต่มันก็ไปเจอดาวดีด้วยนะคะ เช่นดาวศุกร์นะคะ ที่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะ ซึ่งดาวศุกร์กับดาวพุธนะคะ เป็นดาวคู่ธาตุน้ำนะคะ และพอมันไปอยู่ในเรือนธาตุน้ำราศีมีนแบบนี้ มันได้เกณฑ์อาศีติธาตุน้ำนะ ทำให้คุณมีวาทศิลป์ดีมากๆในเรื่องการพูดนะคะ การที่จะเชิญชวนนะคะ การโน้มน้าวจิตใจคนนะคะ ทำให้คนเนี่ยเข้ามาซื้อสินค้าบริการของคุณและทำตามที่คุณต้องการได้นั่นเองค่ะ แต่ต้องระมัดระวังเลยนะคะ ในเรื่องของการทำเอกสารสัญญานะคะ มีโอกาสนะคะ ที่จะถูกเลื่อนนัดนะคะ หรือว่าถูกบิดพลิ้วในเรื่องเอกสารสัญญาได้นะ เพราะว่าดาวเอกสารสัญญามันไปเจอกันกับดาวคู่ศัตรูแบบนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่อาจจะทำให้ถ้าหากคุณไม่รอบคอบนะคะ ก็อาจจะเสียเปรียบได้ในภายหลังต้องดูให้ดีต้องเคลียร์ให้ชัดค่ะ นอกจากนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ มีเกณฑ์ชีพจรลงเท้าได้เดินทางไกลเยอะมากๆในเดือนเมษายนนะคะ ไม่ว่าจะขึ้นเหนือ ล่องใต้นะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ หรือหากคุณดีลงานธุรกิจสัญญาอะไรที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่อาจจะต้องรอนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาต้องมีการตัดสินใจไปประชุมไปดูนู่นนี่นั่นนะคะ เพราะว่าดาวมันมันมีดาวแบบการข้อตกลงอ่ะมันเดินถอยหลังอยู่นะคะ ปริมมองว่าอาจจะเป็นช่วงกลางเดือนเมษายนเป็นต้นไปถึงจะได้รับผลตอบรับที่ดีนะคะ หรือว่า เอ่อเขาอาจจะให้ข่าวให้ข่าวมาหรือว่าเซเยสในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปซะมากกว่าค่ะ การเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ อยู่ในจุดที่ดีขึ้นค่ะ แม้ว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ การเงินของคุณจะหามาได้เยอะ เพราะว่าดาวอาทิตย์ของคุณคือดาวการเงินของคุณเนี่ยได้ตำแหน่งอุจจวิราชโคจรอยู่ในเรือนราศีมีนนะคะ มีโอกาสหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำแต่ก็รายจ่ายเยอะมากๆนะคะ เพราะว่ามันไปเจอกันกับราหูนะคะทำให้มีเรื่องที่จะต้องใช้เงินเยอะไม่ว่าจะเป็นใช้เงินไปกับค่าเดินทางไกลนะคะ หรือว่าจับจ่ายใช้สอยไปกับในเรื่องของครอบครัวนะคะ ดูแลในเรื่องของคุณแม่คุณพ่อให้ดีนะคะ มีเกณฑ์ที่ต้องระวังนะคะ เสียเงินไปกับค่ารักษาพยาบาลของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ หรือนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของปัญหาภายในบ้านนะคะ ที่จะที่จะต้องใช้เงินในการแก้ปัญหานั่นเองค่ะ หรือนะคะอาจจะจ่ายเงินไปกับการลงคอร์สเรียนนะคะ อาจจะอยากพัฒนาตัวเอง พัฒนาความรู้ความสามารถนะคะ ไปเห็นช่องทางการทำเงินอื่นๆใหม่ๆนะคะ ก็เลยไปลงคอร์สเรียนอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แต่การเงินของคุณจะดีจะโล่งจะปลอดโปร่งนะคะ มากๆเลยในช่วงหลังวันที่ สิบสาม เมษายนเป็นต้นไปจะไม่ได้มีรายจ่ายหนักๆนะคะ หรือไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณต้องหนักอกหนักใจแล้วนะคะ เพราะเนื่องจากว่าดาวการเงินของคุณนั่นก็คือดาวอาทิตย์นะคะ จะโคจรย้ายออกจากราศีมีนที่เจอกันกับดาวราหูและดาวเสาร์นะคะ เป็นดาวบาปประเคราะห์นะที่ทำให้เรื่องการเงินของคุณต้องใช้เงินเยอะนะคะ เขาจะย้ายออกวันที่ สิบสาม เมษายนนี้นะคะ เข้าไปอยู่ในเรือนกัมมะแทนค่ะ และได้ตำแหน่งที่ดีมากทรงคุณมาตรฐานเป็นตำแหน่งอุด อุดแปลว่ายิ่งใหญ่มากมายนะคะ เหนือหรือว่าบุญภาวาสนาส่งทำให้คุณนะ เก็บเงินได้ก้อนใหญ่ค่ะ เงินเข้ามาก็มีโอกาสที่จะเก็บออมได้ในเดือนเมษายนค่ะ แต่ต้องเป็นครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ อยู่ในจุดที่รอดพ้นแล้วค่ะ ในเรื่องความรักนะคะ พ้นทุกข์พ้นโศกในเรื่องความรักสักทีค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยมีดาวความรักนั่นก็คือดาวเสาร์โคจรอยู่ในเรือนมรณะมาสองปีครึ่งนะคะ ตั้งแต่ต้นปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก และยาวมาจนถึง ยี่สิบเก้า มีนาหกแปด ในเดือนนี้เดือนเมษายนเป็นเดือนแรกนะคะ ที่คุณจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของความรักสักทีค่ะ คนโสดนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้คู่จากการเดินทางไกลร่วมกันนะคะ หรือเป็นคนที่อยู่คนละจังหวัดกับคุณก็ได้นะคะ มีโอกาสที่จะมีรักทางไกลนะคะ แต่ก็ยังดีกว่าการที่ดาวความรักไปตกในเรือนมรณะ อย่างเช่น สอง ปีที่ผ่านมาอย่างแน่นอนค่ะ หรือสำหรับบางคนนะคะที่รุ้นรักรีเทิร์นนะคะ มีโอกาสมากๆเลยนะคะ ที่แฟนเก่า สามีเก่าภรรยาเก่านะคะ จะกลับมาสู่อ้อมอกอ้อมใจของคุณ กลับมางอนง้อคุณคืนดีคุณก็ได้ค่ะ หรือสำหรับบางคนนะคะ ที่เป็นเพื่อนเก่าเป็นกิ๊กเก่าที่เคยคุยกันนะคะ ห่างหายไปแล้วมานานแสนนานนะคะ กลับมาวนเวียนในช่วงเดือนเมษายนก็ได้ค่ะ และสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนมีสามีภรรยาอยู่แล้วนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ถ้าคุณรอดพ้นนะคะ พายุโหมกระหน่ำรุนแรงสำหรับความรักความสัมพันธ์ของคุณ จับมือประคองกันมาได้เหนียวแน่นจนถึงเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้นะ ปริมบอกเลยว่าต่อไปนี้ก็อาจจะไม่มีวันที่จะแยกจากกัน หรือมีเรื่องอะไรที่ถาโถมเข้ามาหนักๆรุนแรงอีกแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าดาวความรักของคุณอยู่ในจุดที่รอดพ้นโพยภัยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ เข้าไปสู่ในเรือนที่ดีมากๆ นั่นก็คือเรือนสุภานั่นเองนะคะ แต่ก็ยังมีอุปสรรคในเรื่องระยะทางอยู่นะคะ อาจจะเป็นลักษณะที่เขานะคะ คู่ของคุณต้องเดินทางไกลไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดทำงานเยอะนะคะ ไม่ค่อยได้เจอกันแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้มันอาจจะเป็นลักษณะที่มันมีเรื่องที่มันเคลือบแคลงใจกันนะคะ แล้วก็อยู่ห่างกันสักพักหนึ่ง แยกเตียงแยกห้องกันนอนนะคะ แต่พอมานะเดือนนี้เมษายนทุกอย่างมันจะโล่งขึ้นนะคะ มันเหมือนยกภูเขาออกจากอก มันเริ่มมีความสัมพันธ์ที่มันเหนียวแน่นมากขึ้น มันมีสายใยที่มันต่อกันติดได้มากขึ้น เป็นช่วงเวลานะคะที่เริ่มมีข่าวดีในความสัมพันธ์หรือสัญญาณเล็กๆนะคะ ที่บ่งบอกได้ว่ามันมีการคืนดีกันหรือให้ใจเชื่อใจไว้ใจกันมากขึ้น ทำอะไรร่วมกันได้ง่ายขึ้นนะคะ ไม่ได้มีปากเสียงกันมานานแล้ว และในช่วงเดือนเมษายนมันจะมีสัญลักษณ์ดีๆในเรื่องของความรักให้คุณได้เห็นค่ะ ยังไงแล้วนะคะ ปริมขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆสำหรับคู่รักชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะคะ ที่ประคองความรักกันมาจนถึงตอนนี้ มันดีและมันสวยงามมากๆนะคะ แม้ว่ามันจะมีอุปสรรคขรุขระบ้างนะคะ แต่ถ้าคุณยังจับมือจูงมือกันได้มาจนถึงตอนนี้นะ ปรบมือแสดงความยินดีด้วยจริงๆค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบการทำนายดวงของปริมนะคะและต้องการรับข้อมูลข่าวสารอัปเดตนะคะในแต่ละเดือนในเรื่องของการโคจรของดาวนะคะเพราะเนื่องจากว่าปฏิทินโหราศาสตร์ที่ปริมใช้เนี่ยเป็นปฏิทินนิรายนะลาฮิลีไม่เหมือนแบบทั่วไปที่เขาใช้ปฏิทินสุริยญาติเนาะทีนี้การโคจรของดาวมันจะไม่เหมือนกันกับของนักโหราศาสตร์ท่านอื่นๆด้วยนะคะหากใครสนใจนะคะอยากทราบข้อมูลอัปเดตนะคะแต่ละเดือนปริมจะมีการแจ้งเตือนส่งข่าวสารนะคะว่าเดือนนี้ดาวเนี้ยเดินไม่ค่อยดีนะคะหรือว่าต้องระวังคนลัคนาราศีนู้นนี้ต้องระวังเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะปริมก็จะมีการอัปเดตนะคะในทุกเดือนเลยเดือนละครั้งสองครั้งนะคะสามครั้งว่าไปนะคะโดยคุณสามารถนะคะเข้ามาแอดไลน์เป็นเพื่อนกับปริมได้เลยนะคะทางช่องนี้เลยค่ะปริมนะคะ ดอวตารค่ะเป็นบ้านเขียวนะคะและทุกคนสามารถรับข้อมูลข่าวสารต่างๆได้ฟรีเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้นะคะกดติดตามช่องของปริมนะคะแล้วก็คอมเมนต์สิ่งดีงามให้กำลังใจนะคะและและอย่าลืมส่งหัวใจนะคะคอมเมนต์เข้ามาให้ปริมเป็นกำลังใจให้ปริมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ